เปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือว่าแม่ดื้อเนี่ยรู้ข่าวนี้มาตั้งแต่กลางเดือนธันวาแล้วนะคะ เพราะว่า จะพูดว่ายังไงดีอะ ช่วยกันอยู่นะ ลูกสะใภ้ลูกชายหลานเรา อันนี้เป็นเนื้อแกะที่กินตอนคริสต์มาสนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่นะคะ ก็คือก่อนจะคริสต์มาสก็จะมีการทำความสะอาดเช็ดผนังเช็ดฝ้านะคะ แล้วก็ตามตู้ตามอะไรพวกนี้ก็ต้องเช็ดออกให้หมดเลยนะคะ เอาของออกมาล้าง ก็จะทำปีละครั้งนะคะ แล้วก็อันนี้แม่ดื้อมาเจอ เดี๋ยวแม่ดื้อจะกลับกล้องนะ มาลื้อนี่ เพื่อนแม่ดื้อให้มา ไม่รู้ว่าตั้งแต่ปีไหน เห็นคำว่ากูยูนก็คือ Merry Christmas นะคะ แล้วแม่ดื้อเอามาวางไว้ที่ชั้นแล้วก็ลืม แล้วก็พอมาเปิดการ์ดดูก็ มีตังอยู่ด้วยค่ะ ก็เลยจะเอามาให้ดูว่าเนี่ยคนเราเนาะการทำความสะอาดบ้านการโละสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะดีนะ คือบางทีเราลืม แล้วใครให้การ์ดวันเกิดแม่ดื้อมานะ แบบว่าพวกการ์ดที่แบบว่าเขาซื้อเขาจ่ายเงินไว้แล้ว แล้วให้เราไปเอาของอะ่ะ อันนั้นก็คือแม่ดื้อทิ้งเยอะมากเลยนะ เพราะแม่ดื้อจำไม่ได้ เนี่ยอันนี้มาเจอตังก็เลยแบบยังมีอยู่นี่หว่า แล้วก็การ์ดวันเกิดการ์ดอะไรที่แบบว่าเขาซื้อเป็นร้านเสื้อผ้าร้านเครื่องใช้ พี่ยิมซื้อให้เป็นร้านนวดเท้าก็หมดอายุไปแล้วนะคะ ใช้ได้1 ปีแม่ดื้อก็เซ็งมากค่ะหมดไปหลายบาทเหมือนกันที่แบบไม่ได้ไปใช้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ได้ของขวัญมาแล้วก็แม่ดื้อก็ไม่เคยไปใช้เลยนะคะ อันนี้ก็ร้านเสื้อ Lindex อันนี้ก็ร้านเสื้อโฮอาร์มเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็อีก2ใบนะคะ หมดอายุไปละ เขาให้แค่1 ปีนะคะ เนี่ย เวลามาเจออย่างนี้แล้วมันก็เสียดายเนาะ เป็นเงินก็ไม่ได้ใช้ก็400โครนอีกนะคะ อันนี้ก็ หมดอายุไปอีกปีแล้วค่ะ <sighs> ยะโอเค แม่ดื้อมาซื้อของนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูป บ้านอะไรนะ บ้านขนมที่เขาทำตอนช่วงคริสต์มาสนะคะ สวยไหมสวยเนาะ มีหลายหลังเลยอะ อ้าวหลังคาหลุดแล้วบ้านหลังนี้ หลังคาหลุดนะเนี่ย โอ้โห
Skal du være med og se?
บ้านหลังนี้สีสวยจัง มีซันต้านั่งอยู่หน้าบ้านด้วยอะ พี่ดื้อครับ ตอนนี้โอไมครอนมาถึงนอร์เวย์แล้วนะคะ ก็ต้องใส่หน้ากากอีกแล้วค่ะ มาเข้าร้านค้าไปที่คนเยอะๆต้องใส่หน้ากากอีกแล้วนะคะ แม่ดื้อไม่ชอบเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วหมูกรอบของแม่ดื้อ ไม่ใช่หมูกรอบสิแคบหมู แม่ดื้อทอดจะกินกับส้มตำนะคะ หมูช่วงนี้หมูสามชั้นเยอะนะคะเพราะว่าใกล้จะคริสต์มาสเนาะที่นอร์เวย์เดี๋ยวแม่ดื้อจะชิมชิ้นไหนเย็นละ กรอบ อร่อยค่ะ แม่ดื้อย้ายแก้วที่ล้างแล้วไว้ข้างบนนะแล้วก็เช็ดชั้นข้างบนข้างล่าง ขนพวกชามที่อยู่ในตู้นะคะที่ไม่ค่อยได้ใช้เอามาล้างใหม่หมดเลยนะคะแม่ดื้อก็ล้างเครื่องนะคะถ้าเกิดเครื่องเต็มแม่ดื้อก็ล้างมือนะบางทีขี้เกียจรอค่ะ พี่ยิ้มกำลังเอาโต๊ะขึ้นนะคะจะถูบ้านให้แม่ดื้อ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำความสะอาดนะคะตอนใกล้ๆปีใหม่ก่อนคริสต์มาสค่ะก็เหมือนตรุษจีนบ้านเราเลยค่ะ เพดานนี้ก็ต้องเช็ดทำความสะอาดนะคะ พี่ยิ้มจะเอาต้นคริสต์มาสมาตั้งให้แม่ดื้อนะ พี่ดื้อกำลังจะแต่งต้นคริสต์มาสนะคะแม่ดื้อกินข้าวเพิ่งเสร็จเดี๋ยวไปช่วยลูกแต่งเหมือนกันค่ะกำลังนั่งกินส้มอยู่ ของรกเลยนะคะตอนนี้เพราะว่าแม่ดื้อกำลังทำความสะอาดบ้านนะ <laughs> นี่ผ้าคีริ้วผ้าประจำกายประจำตำแหน่ง เดี๋ยวหนูทำไปก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ไปช่วยเดี๋ยวแม่กินส้มอิ่มก่อน พี่ยิ้มกำลังทะเลาะกับ Google อยู่นะ <laughs> จะให้เขาเล่นอะไรนะเพลงคริสต์มาสค่ะ
Ok, Google. Spill av.
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ดื้อกินข้าวให้เสร็จก่อนนะจะได้ไปช่วยลูกค่ะ
OK.
แหมอารมณ์ดีจังนะดื้อนะ Om julekvelden da skal alle sammen være glad. แม่ดื้อเลิกงานแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังกวาดหิมะออกจากรถค่ะ เพราะว่าเราเปิดประตูหิมะมันจะเข้ารถนะ เนี่ยค่ะ ความลำบากช่วงหน้าหนาว ถ้าไม่เอาออกก็เวลาขับรถก็ปลิวนะ นี่ขนาดกวาดออกไปแล้วนะปลิวไสวเลยค่ะหน้ารถ แม่ดื้อโชคดีนะคะ วันนี้มีรถมาไถทางออกไถหิมะออกจากทางแต่เช้านะคะเนี่ย พระจันทร์สวยจังเลยค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ ไม่มีรถเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะ เนี่ยถนนโล่งเชียว เห็นตรงถนนไหมคะเนี่ย เป็นเงาเงาแวบๆเนี่ย ลื่นนะคะเนี่ย แต่ว่าล้อรถมีหมุดยางเนาะก็จะช่วยได้นะไปแม่ดื้อเข้าบ้านก่อนนะ หนาวค่ะ หิมะตกมาหน่อยนึงเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เลยยังไม่มีร่องรอยอารยธรรมในการเดินแม่ดื้อก็เป็นคนแรกค่ะที่เดินผ่าน พี่ดื้อยังไม่ตื่นหรอก วันนี้เด็กๆทุกคนก็จะมีความสุขนะคะ รอคอยกันมานานจะได้เปิดของขวัญก็วันนี้ตอนเย็นนะคะ ที่นอร์เวย์เป็นวันที่ 24 ตอนเย็น มืดอีกจนได้นะคะทำนู่นทำนี่หมดเวลา เดี๋ยวแม่ดื้อจะให้ดูนะแม่ย่าเอาขนมขึ้นมาให้อีกแล้วค่ะ แม่ย่าแม่ดื้อก็ทำกับข้าวทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ อันนี้พี่ดื้อทำกับแม่ย่านะแม่ไม่ได้ทำแม่มัวแต่ไปทำงานนะคะ แล้วก็ขนมอันนี้แม่ดื้อชอบ อันนี้มันจะเหมือนกับคล้ายๆทองม้วนนะคะ แต่ว่าจะ ไม่กรอบแข็ง เหมือนทองม้วนนะคะ คือเขามีความกรอบแต่เขาจะกรอบไม่แข็งเท่าทองม้วน เนี่ยนะเดี๋ยวจะหักให้ดู อร่อยค่ะกินกับไอติม แต่ว่ายังไม่กินตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะลงไปกินข้าวกับย่า แล้วก็เอาปลาซีล เดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้เย็นก็อย่างรกเลยเนี่ยค่ะแม่ย่าทำให้ เป็นปลาซีลนะคะ ชื่อปลาซีลไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าปลาอะไรนะแกทำเองนะคะเนี่ยหมักแล้วก็ใส่หอมใหญ่ ใส่ซอสใส่อะไรมั่งก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็ขนของลงไปข้างล่างหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะลงไปกินข้างล่าง เปิดทีวีไว้ให้ใครดูก็ไม่รู้พี่ยิ้มลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างแม่ย่ามั่ง รองเท้าไม่ได้จะไปซักนะคะ เมื่อกี้แม่ดื้อลงไปแล้วนะคะแม่ย่าไล่แม่ดื้อขึ้นมาบอกว่าให้มาแต่งตัวได้แล้วนะคะเพราะว่าไม่ต้องช่วยอะไรเดี๋ยวย่าจะจัดการเองนะคะให้มากินเป็นแขกเพราะว่าแม่ดื้อทำงานเนาะย่าแกอยู่บ้านแกก็เลยอยากจะบริการนะคะแม่ดื้อก็แต่งตัวธรรมดานะคะก็กินในบ้านเนาะทาแป้งแล้วก็ทาปากแค่นี้ค่ะทาเขียนคิ้วนิดนึงขี้เกียจแต่งหน้าเพราะว่าเดี๋ยวแม่ดื้อก็ต้องไปเข้าดึกใช่ไหมคะก็ต้องมาล้างเนาะถ้าลงรองพงรองพื้นปีหนึ่งแต่งหน้านี่ไม่ถึง10ครั้งอะ5ครั้งก็ไม่ถึง นอกนั้นก็หน้าสดนะคะปกติอยู่ที่นี่เนาะเกี่ยวกระโปรง ก็ใส่กระโปรงนะแล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็ใส่เสื้อคลุมค่ะ ก็ง่ายๆเนาะไม่ได้อะไรเยอะนะยิ่งแก่ยิ่งไม่อยากแต่งตัวนะไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแบบ ธรรมดาเวลาใกล้ๆจะเทศกาลอะไรเงี้ยก็จะไปซื้อเสื้อผ้าเนาะเมื่อก่อนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากซื้ออะไรเลยค่ะแบบว่ามัน <sighs> แก่ <laughs> ก็แค่นี้ละค่ะโอเคเนาะเดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศข้างล่างนะคะเดี๋ยวแม่ดื้อถ่ายให้ดูนะคะนิดหน่อยเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าพ่อปู่กับแม่ย่าของแม่ดื้อเขาไม่รู้นะคะว่าแม่ดื้อทำ YouTube แต่ว่าแม่ดื้อก็อยากเก็บบรรยากาศมาให้ดูเนาะแล้วก็ปีนี้ไม่มีซานต้ามาหาที่บ้านนะคะถ้าเกิดใครอยากดูว่าบรรยากาศซานต้ามาหาที่บ้านเป็นยังไงก็ไปดูคลิปเก่าๆของปีก่อนหน้านั้นได้นะคะ ทุกปีบ้านแม่ดื้อจะมีซานต้ามาหาแต่ว่าปีนี้ย่าบอกว่าโควิดนะซึ่งอากาศมันไม่ดีเรื่องของเรื่องก็คือเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูอากาศข้างนอกดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้น่าจะชัดเพราะว่ามันมีไฟส่องสว่างอยู่ด้านนอกนะ ทั้งฝนทั้งหิมะผสมกันนะถ้าซานต้ามาก็จะเปียกนะคะก็พอดีกับโควิดด้วยก็เลยว่าจะเอาถุงของขวัญที่ซานต้าแบกนะคะที่บ้านไม่ได้ใช้เป้นะก็จะเอาตั้งไว้ที่ตรงบันไดบ้านแทนนะคะเป็นว่าซานต้ามาหาเอาของขวัญมาให้แต่ซานต้าไม่กล้าเข้ามาเพราะว่ากลัวติดโควิดนะคะ สบายสุดคือคนนี้นั่งรอ นี่ค่ะ ของขวัญบ้านแม่ดื้อ อันนี้ต้นของแม่ย่านะคะ ของแม่ดื้ออยู่ข้างบน นนรูปตอนแม่ดื้อแต่งงาน ปี 2003 นะ จัดที่โรงแรมที่ในเมืองบ้านแม่ดื้อเนี่ยนะคะ ที่หมู่บ้านแม่ดื้อนะ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เขาเลิกแล้วโรงแรมเนี่ย รอค่ะ
Det største
ช่วยกันอยู่นะ
Fikk jeg ikke.
ลูกสะใภ้ลูกชายหลานรอ อันนี้เป็นเนื้อแกะที่กินตอนคริสต์มาสนะคะ
Ja.
มีคนมากดกิ่งหน้าบ้าน เฮ้ยถุงอะไรอเล็กซานเดอร์
Ja, det var
ดูสิ
Det er lagt igjen, det.
เอาเข้ามา สิเอาเข้ามาเข้ามาในบ้านลูกมันหนาว
Det er ikke lov å besøke folk. Ser du noe litt der, da? Nei.
มีใครอยู่ข้างนอกไหม
Ingenting da.
Nei.
NTIC fotspor da.
Hva ser her, da? Nei.
โอ้
Nei.
อุ้ย ใครทำไมโชคดีจัง
Nei, hvor er oppgaven da?
Jeg må gå inn, da.
เอาไปให้ย่าดูด้วย
Ta bare.
เอาไปให้ย่าดู ด้วย
Skal du ta meg inn, da?
Kom det noen?
Det er en gave.
Det er bare gave, ja. Det er ikke tålt inn i dag, da. Nei, det har ikke en gjort.
ไหน
Det er ikke tålt inn.
Han sa han ser bare fotsporet mor.
Så tok en bare fotspor, ja. Ja.
Ja.
Ikke farfar er jo denne her. Farfar sin.
อ่านออกเปล่า
Onkel Jan.
องเกนยอนเนอะ
Og Janna.
ให้พลอย
Det må være Jan.
<laughs>
Dette her var det til meg, ja. Og denne her da er til Silvania.
ขอบคุณค่ะ
Oi, jeg fikk
กล่องแรกจากซันต้า
Det sier meg.
เอากล่องใหญ่ก่อนเลยเหรอ
Blir bekymra.
หนูจับตรงเชือกนะลูก
Det er bare ta der du skulle
อ่านไม่ออก ทินยอน ฟรอสเวน โอไลเหรอ
Sånn à la Pondus.
Jan.
Jeg tror det er samme
Onkel Jan. <laughs> Jan.
som
Til Jan og Svein og Laila.
สเวน โอกไลเหรอ
det her.
Kommer til.
หนูตัดริบบิ้นเลยแล้วก็ไปให้พ่อซะ ไปให้พ่อ
Jeg tror jeg trekker
Ja, du sa jo to stykk.
Fint.
Ja, det visste nå det.
Ja.
Trenger du to stykk?
ดูสิเนี่ยใส่หมวกป้าน้อยอย่างสวยเลย
Det som greier så.
ขาวโพลนนะคะ ออกมานอกบ้าน ตอนนี้แม่ดื้อจะไปทำงานนะคะ ทำงานวันคริสต์มาสก็สบายนะ เพราะว่าคนไข้ก็เหลืออยู่น้อยนะคะ บางคนเขาก็กลับบ้าน อากาศ เนี่ย แม่ดื้อชอบนะ ทำงานคริสต์มาสอะ เพราะว่ามันสบายค่ะ คนไข้ตอนเช้าก็ไม่ได้ทำอะไร แม่ดื้อไปถึงก็นอนอย่างเดียวเลยค่ะ เราก็รอคนเข้าเช้ามา แล้วเราก็กลับบ้าน เพราะว่าคนไข้ไม่ได้ไปอะไรต่อนะคะ ตอนเช้าก็ไม่ต้องปลุก โอ้ย หิมะเยอะมากเลย เดี๋ยวเปิดโรงรถก่อน ต้นสนสวย มาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เพื่อนแม่ดื้อสตาร์ทรถไว้ หิมะท่วมเลยเห็นไหม ไฟไม่เห็นเลย อ้าวลืมล็อกรถ ไปค่ะ ดูหิมะเยอะเลยนะเนี่ย ตอนนี้คนเข้าบ่ายกลับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะกวาดหิมะซะหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะยากค่ะ เพราะว่าคืนนี้หิมะน่าจะตกอีก เนี่ยแม่ดื้อทำไปละตรงนู้นนะเมื่อกี้นี้ ทำแค่เป็นทางเดินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ดื้อต้องขึ้นไปเซ y กู๊ดไนท์คนไข้นะ คนเข้าบ่ายไม่ทำเลยวันนี้ อยู่บ้านไม่เคยทำเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์ที่บ้านตัวเองเนี่ยไม่เคยขุดหิมะออกจากทางเลย แต่ว่ามาทำงานแม่ดื้อก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำมันก็เดินลำบากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าคืนนี้หิมะตกมาเพิ่ม ปริมาณหิมะมากขึ้นก็หนัก ก็จะเอาออกยากอีก ทำงานบางคนก็อย่างว่าเนาะ เราทำงานมันก็หลายคนหลายแบบเนาะ แต่เดี๋ยวแม่ดื้อทำงานเสร็จคืนนี้แม่ดื้อมีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ โอเค ตอนนี้ขอตักหิมะก่อนนะคะ ตอนนี้เพราะว่า <laughs> ถือกล้องมือหนึ่ง ถือพลั่วมือหนึ่งก็เนี่ยค่ะ มือเดียวนะเนี่ย เพราะว่าหิมะยังไม่ค่อยหนักนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยถนัดหรอก เดี๋ยวแม่ดื้อขอกวาดหิมะก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอ ไป say goodnight ลูกน้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องที่แม่ดื้อทั้ง จะพูดว่าไง มีความรู้สึกสองแบบเนาะ ดีใจหนึ่ง เสียใจหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ ให้แม่ดื้อไปทำงานเสร็จก่อนนะคะ จริงๆ ตรงทางหลักตรงลานจอดรถนะคะ แล้วก็ทางตรงเนี้ย จะมีรถของอำเภอมาไถออกให้นะ ตอนเช้า แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยจะไม่มี แล้วยิ่งวันนี้เป็นวันที่เขาฉลองคริสต์มาสกันที่บ้านนะคะ รถก็คงไม่น่าจะมา แม่ดื้อก็เลยต้องไถออกก่อนนะ ไม่งั้นแม่ดื้อจะเดินลำบากค่ะ หิมะมันจะเข้าไปในรองเท้า เดี๋ยวอันนี้จะขึ้นไปไถข้างบนนะ ไม่รู้มีคนไถหรือยัง แต่คิดว่าไม่น่าจะไถ เพราะขนาดข้างล่างก็ไม่ไถ ข้างบนไม่น่าจะไถแล้วค่ะ เปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือว่าแม่ดื้อเนี่ยรู้ข่าวนี้มาตั้งแต่กลางเดือนธันวาแล้วนะคะ เพราะว่า จะพูดว่ายังไงดีอะ เพื่อนที่ทำงานเขาบอกให้แม่ดื้อเนาะไปสมัครงานใหม่ เพราะว่าทางอำเภอเขาก็จะมีอัตราว่างงานนะคะ ก็ให้คนไปสมัครนะคะ รับพยาบาลบ้าง รับผู้ช่วยพยาบาลบ้าง รับคนดูแลเด็กอะไรเงี้ย ก็จะมีงานของอำเภอ ซึ่งมันก็จะเหมือนงานราชการอะเนาะ ทำงานอำเภอมันไม่ได้เป็นงานบริษัทนะคะ เป็นลูกจ้างของรัฐบาลนะคะ อันนี้ แม่ดื้อก็เลยไปสมัครนะคะ ก็อยู่ตึกเดียวกันกับแม่ดื้อนี่แหละ แต่ว่าอยู่ข้างบนนะ เพราะว่า คนไข้ที่แม่ดื้อดูตอนเนี้ย ที่ทำงานตรงเนี้ยแม่ดื้อทำมาจะ 20 ปีแล้วนะคะ เป็นงานที่แม่ดื้อทำแล้วก็ชอบแล้วก็อยู่ยาวเลย การเข้าดึกมันดีอย่างหนึ่งนะ คือว่าคุณทำงานคนเดียว ไม่ต้องไปเจ๊าะแจ๊ะกับใครนะคะ อยู่คนเดียว <laughs> ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรับผิดชอบหน้าที่งานตัวเองให้ได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ แม่ดื้อก็ชอบนะงานอันนี้ แต่ว่ามันก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ก็เหรียญมี2ด้านเสมอนะคะ มันก็ไม่มีงานอะไรที่ดี 100% ไม่มีงานอะไรที่แย่ 100% นะคะ ทุกอย่างมันมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ชอบงานเข้ากะดึก เพราะว่าทำงานคนเดียวไม่วุ่นวายนะคะ อยู่คนเดียวสบายใจค่ะ ทีนี้งานใหม่ที่แม่ดื้อสมัครไปก็คืองานเข้ากะดึกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะได้ทำงานข้างบน เพราะว่ามีคนไข้ก็เป็นเด็กนะคะ เพิ่งจะอายุ 18 มาใหม่ ก็เขาก็ต้องการคนเข้ากะดึกเนาะ แม่ดื้อก็เลยสมัคร แล้วก็แม่ดื้อก็เลยได้นะคะ แล้วก็งานใหม่ที่แม่ดื้อได้เนี่ยก็เปอร์เซ็นต์งานมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้แม่ดื้อเป็น เป็นพนักงานกะดึกเป็นผู้ช่วยพยาบาลกะดึกตอนนี้แม่ดื้อมีอยู่ 80% นะคะ เปอร์เซ็นต์งานประจำที่นอร์เวย์ก็คือว่าถ้าเกิดใครมีงานประจำ 100% นี่ก็คือดีมากนะคะ 80% นี่ก็ไม่เต็มร้อยแต่ว่าก็ยังอยู่ในขั้นที่ดีค่ะ แต่ก็จะมีแบบเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น vikar เนาะก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดมีคนที่ประจำขาดลามาสายป่วย ก็คนที่ทำงาน vikar ชั่วคราวค่ะ เขาก็จะเรียกมาทำอย่างแม่ดื้อก็ไปเป็น vikar ที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ ก็ได้ทำบ่อยนะ อันนั้นได้ทำเยอะ ได้ทำแทบทุกวันเลยแต่นอกจากว่าแม่ดื้อจะไม่รับงานเองนะคะ ทีนี้พอแม่ดื้อได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย ก็จะเริ่มงานอีกทีเดือนกุมภานะคะ หัวหน้าบอกว่าช้าสุดเดือนกุมภาแล้วก็แม่ดื้อได้งานนี้หัวหน้าโทรไปบอก ก็คือหัวหน้าเดียวกันกับที่อยู่ตรงนี้แหละค่ะ หัวหน้าโทรไปบอกว่า เธอได้งานนะที่เธอสมัครมา แต่ว่าเธอกับฉันรู้จักกันเราไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้ เขาก็บอกอย่างนี้นะคะก็เลยโอเคไป ก็รู้แล้วนะคะว่าได้ ที่สมัครงานใหม่ตรงนี้ว่าไม่ใช่ว่างานเก่ามีปัญหานะคะ แต่ว่างานเก่างานนี้คืองานที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้เรียกว่างานเก่าแล้วกันนะ งานเก่าที่แม่ดื้อทำอยู่ทุกวันนี้ก็จะมีคนเข้ากะดึก2คนใช่ไหมคะ อีกคนนึงเขาจะป่วยบ่อย เขาไม่ค่อยมาทำงาน ทีนี้เขาบอกว่าเขาเหนื่อย ถ้าทำแบบอาทิตย์หนึ่งหยุด อาทิตย์หนึ่งเขาเหนื่อย แต่แม่ดื้ออยากทำแบบอาทิตย์หนึ่งหยุดอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าอยากมีเวลาแบบอาทิตย์ที่ว่างงานอยากไปเที่ยวไหนก็ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าทำแบบ 2-3 วันหยุด2วันทำ3วันหยุด2วันทำ2วันหยุด3วันเงี้ยแม่ดื้อคิดว่ามันไม่ได้พักอ่ะแม่ดื้อชอบทำยาว7วันเลย แล้วก็พัก7วันนะคะ ทีนี้คนเข้ากะดึกอีกคนนึงเขาทำไม่ไหวเขาเหนื่อยเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าแม่ดื้อไม่เหนื่อยนะเพราะว่าแม่ดื้อได้นอนเนาะแต่ว่าคนเราก็ร่างกายไม่เหมือนกันเนาะแม่ดื้อก็เข้าใจตรงนั้นนะคะ แต่ว่าข้างบนเนี่ยหัวหน้าก็บอกว่าเป็นงานที่แบบเข้ายาวอาทิตย์หนึ่งหยุดอาทิตย์หนึ่งเลยทำ7วันรวดทำ7คืนรวดแล้วก็พัก7วันนะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าแม่ดื้อได้นอนนะ แล้วข้างบนเนี่ยตอนนี้หัวหน้าบอกว่าง่ายกว่าอยู่ข้างล่างนี้อีกคือมาถึงแม่ดื้อนอนได้เลยเพราะคนไข้นอนแล้วนะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็คือตื่นประมาณ7โมงเหมือนกันเพราะที่นี่ก็ตื่น7โมงนะ แต่ว่าข้างบนจะเลิก8โมงครึ่งงานเก่าของแม่ดื้อตรงนี้เลิก8โมงเลิก8โมงเช้าค่ะ ก็ได้เปอร์เซ็นต์งานเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ข้างบนได้ 83% อยู่ข้างล่างเนี่ยได้ 80% แต่หัวหน้าก็บอกว่าถ้าขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว ถ้าเกิดข้างล่างขาดคน เขาก็จะเรียกแม่ดื้อมาเป็น vikar ได้นะคะ ก็โอเคค่ะ แต่ว่าแม่ดื้อตอนนี้คือมัน ได้งานตอนแรกก็ดีใจนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มคิดถึงคนไข้เนาะ เพราะว่าทำมานี่จะ20 ปี จะ20 ปีแล้วค่ะ ทำมาตั้งแต่ปี 2006 ปลายๆตีว่า 2007 แม่ดื้อก็ยังแบบห่วงคนไข้นะ เพราะว่าแม่ดื้อไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะทำงานที่นี่นอกจากว่าอยากทำงาน 7 วันรวดนั่นแหละค่ะคือที่แม่ดื้อไม่ค่อยชอบนะแม่ดื้อก็เลยขึ้นไปทำข้างบน เพราะว่าข้างบนเนี่ยการันตีว่า 100% ทำ7วันหยุด 7 วัน แต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็คือคนที่ทำงานคู่กับแม่ดื้ออย่างที่บอกเนาะเขาป่วยค่ะแม่ดื้อก็เลยทำ7วันหยุด 7 วันได้ตอนนี้ แต่ถ้าเกิดเขากลับมาก็ต้องกลับไปเป็น 2 วันหยุด 3 วันทำ3วันหยุด 2 วันทำ2วันหยุด 2 วันอะไรเงี้ยก็สลับกันไปเป็นอาทิตย์นะคะแม่ดื้อไม่ชอบแบบนั้น ทีนี้ก็เลยได้ข้างบนนะคะ ก็ดีใจด้วยส่วนหนึ่งได้งานจะได้ทำยาว แล้วก็เสียใจด้วยส่วนหนึ่งก็คือแม่ดื้อก็รักคนไข้ที่แม่ดื้อดูแลนะคะ เขาก็น่ารักกับแม่ดื้อทุกคนเลยอะแล้วเราอยู่กันมาแบบ จะ 20 ปีแล้ว 19 ปีกว่าแล้วเนี่ย มันก็มีความผูกพันกันนะคะ แต่ว่าคนไข้ก็แก่ไปทุกวันแล้วเนาะ ตอนนี้คนไข้แม่ดื้อก็เกษียณอายุกันหมดแล้วนะคะ 60 กว่า 70 กันแล้วอะค่ะ ก็มันก็ต้องมีการดูแลอะไรกันมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องข้างบนเนี่ยเขาเพิ่ง 18 เขาก็ทำอะไรได้เองเยอะ เราก็ไม่ต้องช่วยอะไรเขาเยอะค่ะ ก็หัวหน้าก็บอกว่างานสบาย งานไม่หนักนะ เขาก็อยากให้แม่ดื้อได้อยู่ที่ดีๆนะคะ ก็พูดง่ายๆเนาะ เพื่อนๆก็เชียร์บอกว่าไปสมัครเห็นหรือยังอะไรเงี้ย เพื่อนๆที่ทำงานนะเนาะ ก็จริงๆแม่ดื้อไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ เพราะว่าแม่ดื้อมัวแต่ไปทำงานอยู่ที่โรงเรียนอนุบาล เพื่อนๆเขาก็จะบอกว่าเนี่ยไปสมัครนะ เขารับสมัครอยู่อย่างงู้นอย่างนี้ เขาต้องการวุฒิแบบนี้แบบนี้อะไร เราก็เข้าไปสมัคร ก็เข้าไปสมัครในอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ได้มีเส้นสายอะไรนะ ก็ประวัติการทำงานอะไรด้วยเนาะ มันก็มีทุกอย่างใบจัดยาอะไรก็ได้ ใบยา ใบผู้ช่วยพยาบาล ประสบการณ์ทำงานก็หลายปีแล้ว แล้วก็จบมาเนี่ยทำงานมาเป็น10 ปีแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้จากตรงนี้มากกว่า ไม่ได้มีเส้นอะไรนะคะ ก็ดีใจที่ได้งาน แต่ว่าก็เริ่มเสียใจ เพราะเหมือนตอนนี้นับถอยหลังนะคะ ว่าเรากับคนไข้เราจะไม่ได้ดูแลกันอีก เราจะต้องขึ้นไปดูแลคนไข้คนใหม่ ก็รู้สึกห่วงคนไข้ที่ดูแลอยู่เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปเนาะ เมื่อถึงวันหนึ่งคนไข้คนแก่ของแม่ดื้อเนี่ย ถ้าเขาดูแลตัวเองไม่ได้แล้วเขาก็ต้องย้ายไปอยู่แผนกอื่นที่ต้องการความช่วยเหลือมากขึ้นนะคะ ตรงแผนกที่แม่ดื้ออยู่ตรงนี้ก็ถือว่าคนไข้ไม่หนัก คนไข้ช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งค่ะ มันก็เลยไม่ได้เป็นงานที่หนักนะคะ ปกติงานดูแลคนไข้เนี่ยก็จะเป็นงานหนัก แต่ว่าแม่ดื้อโชคดีได้อยู่ตรงที่ที่มันไม่หนักอะค่ะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะ แม่ดื้อก็ขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ และที่สำคัญขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกาย และจิตใจที่แข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ดื้อจะนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย